แล้วก็เอาหกมาใส่ไว้ซื้อซื้อเลขสามเด้อซื้อคือมันออกสามหกหกสามเลย
อันนี้รัฐบาลไทยเนาะปูเนาะ
ตอนไทยเอาหกมาให้มันตรงกับเลขสาม
เดี๋ยวเด้อมีตัวใดแน่กับปู
ศูนย์สามห้าสี่
ศ
แถวบนู
นย์สาม ห้า สี่
แถวล่างหกเจ็ดเก้า แต่เลขหกเลยใส่ใส่มันตรงกันก็เลขสามเด้อ
หก เจ็ด
เจ็ดใส่ตรงเลขห้าเลขเก้าใส่ตรงเลขสี่
เก้า ค่ะค่ะปู
อ่า จับคู่สิ จับให้สามหาง เลขสามตัวนะ
ค่ะ
เลขสามตัวให้หก สามศูนย์คู่หนึ่ง
หกสามศูนย์
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
หกเก้าห้า
หกเก้าห้า
ไอ้คือหนึ่งหกสี่ศูนย์
หก
อ๋อเท่านั้นแหละ
สี่ศูนย์ เลขสามตัวมีแค่นี้เนาะ
โอ้สองตัวทีนี้อยู่เก้าหางเท่านั้นละเลขบนน่ะจับให้เก้าหาง เลขล่างสิให้ไปสามหาง แต่สิตัดตัวเด่นมาให้
ตัดตัวเด่นที่ปู
เพราะเขาเข้าไปก่อนคุณเนี่ยสิตัดสินเด้อ
จ้า ปูสิมีโค้งสุดท้ายอยู่เนาะ
ตอน บนรักสี่สี่ศูนย์
บนแม่นบ่ปูเนี่ย
อืม จับคู่จับ
บน สี่ศูนย์
สี่ห้า
สี่ศูนย์สี่ห้า
สี่สาม
สี่สาม
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าสาม
เก้าสาม
สามศูนย์
สามศูนย์
สามห้า
สามห้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เอาล่างล่างไป สองคู่เด้อสามคู่เด้อล่างเด้อ
ล่าง
เอออ่ะ จับล่าง
จ้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สี่เจ็ด
หนึ่งเจ็ดบ่ปู
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เน้นไปสองหางห้าเจ็ดกับสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดกับสี่เจ็ด
เลขบนนี่เน้นเน้นหนักที่สุดคือสามศูนย์เด้อ
สามศูนย์
ล่องล่องกับสามหาเก้าหา
สามห้าเก้าห้า
อ่านั่นละ
อันนี้คือรอง
เก้าไว้ก่อนเดี๋ยว ใกล้ๆมือมันจะออกจังสิฟันให้
จ้าสามตัวปูเน้นตัวใดอยู่บ่
ตามตัวปูมักที่สุดคือหกสามศูนย์
หก
กับหกเก้าห้า
หกสามศูนย์กับหกเก้าห้าสองหางเนาะ
ก็มักสองหาง ตัวว่าหันมัก ศูนย์สองเจ็ดแล้วมันไปออกล่าตัวสามตัวตกตรงเลยโอ้โห
แม่นมึงดูท่านผู้ชมค่ะ เรียกปูให้มา
นี่เด็กเล่าได้เด้อมือแรงนี่บ่ออกเอาไอ้คุณฉันหอดมือเล่นง่ายออกคนละ
อืมจ้า
เป็นเล่าวันศุกร์ก็ได้อีกก็ได้นี่มันบ่ออกนะ
ถ้ามันบอกมือนี่เป็นลาววันศุกร์ก็ได้เนาะปูเนาะ
ออกเลยกูมันเคยเข่าอย่างสั้นนะ
อ๋อ
กูไปถวายสังฆทานมือเศร้าเห็นกระดาษ จักมันติดมาน้ำเสือหรือมันถือมาแต่ใส่บุหูเลขสามโตตามมา นั่นก็ฝันคล้ายๆอยู่เลย พอเห็นมัน ชกเสื้อถวาย พระคู่แล้วมันตกออกจากดาเสื้อมันเลขสามโตเลยเลย สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
เลขสำเลขฝันแล้วแนมแนมวะ
อื ม
ว่ากูฝันมามาเห็นดีตัวนี่วะ ลงไปน้ำแน่
เป็นเลขฝันเนาะว่าเลขฝันเนาะปูเนาะ
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ดโอเค เล่าได้ไทยได้เนาะปูเนาะนี่เนาะ
ไปไทยไปไปเล่าวฮอดรัฐทุกคนละ
จ้า
แต่มันเป็นเลขไทยแหละแต่เพื่อแต่ว่ามันต้องมาเลขเล่าเขาหวดมาหันนะ
ลาว
หวดมาหันมาเลขเล่าต้องสองหวดมาเห็นหน่อย
จ้า
หวดหายไปสุดก้อนก็มาเลขเล่าก็สองหวด นี่เงินกับแม่ทำหอนนี่อยู่เด้อ คือเพื่อนดีอยู่มาหอด นาวทวดบางยม
จ้าปูขออนุญาตทบทวนตัวเลขค่ะ
อ่า
เอ่อตัวเลข
ชุดใหญ่มันแล้วชุดสุดท้ายมันก็เน้นให้สี่หาง
ค่ะ เดี๋ยวปูสิปูสิมีโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะปูเนาะ
ได้คนรุ่น สี่ตัวเงินล้านนั่นแหละ
จ้าจ้า เอาปูสิมีชุดสี่ตัวเงินล้านให้อีกเทื่อนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะเที่ยวที่แล้วชุดสี่ตัวเงินล้านของปูนี่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดตรงๆเลยนี่
เขาเด็ก เด็กสี่คู่ไปบ่ซื้อพี่บาทที่บอกไปเนาะ
แม่น เอฟ ซี สิได้อยู่ดอกหนูก็ลงอันเลขบัญชีเขาเจ้าอยู่ดอก เอาท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของปู
สองเจ้าจะเข้ามาสายใดบ่ฮู้
ค่ะ ตัวเลขแนวทางของปูนะคะตำไทยวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ ตำไทยปู่เสือนะคะ เอ่อเลขตารางปูไหมาศูนย์สามอันนี้ครบบนล่างบ่ปู
เออวินเอาก็ของผู้ใด
อ๋ออันนี้ครบบนล่างนะคะ
ไอ้ คือ เอาเลยผู้ใดมักไปไปจับเอาเลย
อันนี้ครบบนล่างเด้อค่ะเด้อไผมากกระจับเอาปูว่า
แต่มันออกตัวได้หันละเลขวันนี้จะหันออก
ค่ะ ส่วนตัวที่ปูจับให้
เฮ็ดตารางไว้แต่ละเฮ็ดอะไรก็บ่วิด
ตัว ค่ะ ค่ะ
พอเฮ็ดมามันบ่ค่อยวิดเลยแต่ตารางจะเทื่อน่ะ
อืม
ตารางมันจะออกแต่สำคัญเฮาจับคู่บ่ถือเท่านั้นเอง
ค่ะ
คือครูจับคู่ให้มันบ่เข้าลงสิเลขในตารางมันเข้าหมด
จ้า เอาตัวที่ปูจับให้นะคะเอ่อชุดสามตัว หกสามศูนย์หกเก้าศูนย์หกเก้าห้า หกสี่ศูนย์ ปูเน้นไปที่หกสามศูนย์กับหกเก้าห้านะคะ อันนี้ชุดสามตัวบน ส่วนบนชุดสองตัวมีสี่ศูนย์สี่ห้าสี่สาม เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าสาม สามศูนย์สามห้าสามเจ็ด ปูเน้นไปที่สามศูนย์สามห้าแล้วก็เก้าห้า เน้นแห้งๆคือสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนล่างนะคะ ล่างมีแค่สามเม็ดนะคะ มีห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดปูเน้นไปที่ สามเอ้ยห้าเจ็ดกับสี่เจ็ด นี่ล่างเที่ยวก่อนของปูเห็นบ่เที่ยวก่อนล่าง
ต้อง แล้ว เดี๋ยวมาสอง
ล่างล่างของปูเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
เอาต้องบนข้างล่างมันหนึ่ง
จ้า
สามก็ตรงตรง
แมน
เอา
เอาถ่ายคลิปเอ่อปูให้พรอัน เอฟ ซี เนี่ยค่ะ
เอฟซีเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้โยมนางหน่อยเด้อ
สาธ
เฮงๆปังๆทุกคนแหละ
ุ
ก็ได้ร่วมบุญร่วมหยังน้ำกันสาธุเท่านั้นแหละ
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮงรวยๆเด้อ
ค่ะ